รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ค่ะสำหรับในช่วงแรกวันนี้เล่าเรื่องเมืองใต้จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวยังฝั่งอันดามันกันที่จังหวัดกระบี่ค่ะซึ่งจังหวัดกระบี่นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามแล้วยังมีวัดเก่าแก่ที่ควรค่าแก่การไปเยือนอีกด้วยจะเป็นที่ไหนนั้นเราตามคุณเพลินพิชชูเสนไปชมกันเลยค่ะ
เล่าเรื่องเมืองใต้วันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวกันที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ ใครที่มีโอกาสมาเยือนที่นี่คงจะสะดุดตาไม่น้อย กับอุโบสถสีขาวทั้งหลังที่ตั้งตระหง่านเป็นสง่าอยู่ริมถนนมหาราช ไม่เพียงวัดแห่งนี้จะมีความสวยงาม แต่ยังจัดเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับกระบี่มาอย่างยาวนานค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของบันไดที่นี่จะเป็นบันไดพญานาคค่ะ แบ่งด้วยกันเป็น สาม ช่วง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่เวลานักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะมาแวะถ่ายรูปกับพญานาคที่ตรงบันไดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมความงดงามของพระอารามหลวงด้านบนกันค่ะ ตามมาค่ะ
เมื่อขึ้นบันไดมาถึงด้านบนก็จะพบกับลานทักษิณขนาดกว้าง และพระอุโบสถสีขาวหลังนี้ค่ะ ยิ่งได้เข้ามาดูใกล้ๆ ต้องบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงาม คุ้มค่ากับการมาจริงๆค่ะ
ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของพระอุโบสถแห่งนี้นั่นก็คือเสาค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆค่ะ เสาของพระอุโบสถนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ เอนรับกับตัวของพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพระประธานด้านในรวมถึงชมจิตรกรรมฝาผนังด้านในกันค่ะ เมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถด้านในค่ะ เราก็จะพบกับพระประธานองค์ใหญ่ค่ะ ประดิษฐานไว้ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้บูชานะคะ นอกจากนี้ค่ะ ภายในพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ครั้งพระพุทธกาลเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้า ไว้ให้ชาวพุทธศาสนิกชนได้ศึกษานะคะ รวมถึงยังมีเรื่องราวของพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยค่ะ
ฝาผนังด้านในอุโบสถวัดแก้วโกรวารามมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่รอบด้านค่ะ ประกอบไปด้วยภาพสำคัญสำคัญ อย่างเช่นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าครั้งประสูติ พระโพธิสัตว์ประทับเสวยรมอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตก่อนเสด็จลงมาเป็นพระพุทธเจ้า รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยค่ะ ออกจากพระอุโบสถ ทีมข่าวเล่าเรื่องเมืองใต้เราก็ไปสะดุดตาเข้ากับภาพภาพหนึ่งที่อยู่บนบานประตูทางเข้าโบสถ์ทั้งสองด้านภาพนี้ละค่ะ
และรูปนี้ก็เรียกว่าเสี้ยวกลางค่ะ เสี้ยวกลางถือเป็นทวารบานที่นิยมเขียนขึ้นบนบานประตูวัดอุโบสถหลายๆแห่งของประเทศไทยนะคะ แต่สำหรับที่วัดแก้วโกรวารามแห่งนี้พิเศษค่ะ ตรงที่รูปเสี้ยวกลางนั้นไม่ได้ถูกเขียนหรือว่าวาดขึ้น แต่เป็นลักษณะของการใช้แผ่นทองเหลืองบุค่ะ ความหนาราวๆ ห้ามิลลิเมตร ก็อยู่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาสองบานประตูของพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ
หลังจากชมความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง และสักการะพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาไปเดินชมความสวยงาม และเก็บภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวที่วัดแก้วโกรวารามแห่งนี้ ก็อย่าลืมออกมาเดินชมความสวยงามรอบๆอุโบสถด้วยนะคะ แต่ถ้าหากจะถ่ายรูปให้เห็นครบทุกองศา แนะนำค่ะ ว่าต้องเดินออกมาให้ไกลสักหน่อย เพื่อจะได้ทั้งภาพพระอุโบสถหลังใหญ่ รวมถึงศาลารายทั้งสี่หลัง ซึ่งประจำอยู่ทั้งสี่มุมรอบลานทักษิณ เป็นลักษณะทรงไทยประยุกต์ ประดับลวดลายปูนปั้น สวยงามแค่ไหน ลองมาฟังความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้กันดูค่ะ
Do you think about uh, Krowaram Temple?
Yeah, it's lovely. I've not been to a temple before, um, so I thought I'd come to this one because it's really nice. Um, I like all the artwork as well, all the paintings and everything like that. Everybody seems really friendly, and it's got a lot of information around, so you can have a read of what's it's all about and everything. So it's really nice, yeah.
You like?
I love it, yeah, it's really nice.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Bye.
Bye.
<laughs> Bye.
เป็นยังไงล่ะคะ ขนาดนักท่องเที่ยวต่างชาติยังทึ่งกับความงดงามของวัดแก้วโกรวาราม เพราะฉะนั้นเราในฐานะคนไทย ก็อย่าลืมหาโอกาสแวะมาเยี่ยมชมความงดงามของที่นี่กันนะคะ โดยวัดแก้วโกรวารามตั้งอยู่ริมถนนมหาราช อำเภอเมืองกระบี่ ถือเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติอันยาวนานของกระบี่ที่ควรค่าแก่การมาเยือนค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดกระบี่กันต่อค่ะ แต่เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนั้นอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าค่ะ